ครอบครัวซุปตาดังพาลูกสาววัย 7 เดือนโบกมือลาไทยเหินฟ้าสู่อเมริกาเวลาเดินเร็วมากเพราะแป๊บๆน้องนาตาชาลูกสาวสุดที่รักของฟลุ๊คเกริกพลและนาตาลีตอนนี้ก็อายุกว่า 7 เดือนแล้วเติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูมีแฟนๆติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองและล่าสุดนี่ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของหนูน้อยเพราะงานนี้พ่อฟลุ๊คแม่ลีก็ได้พาลูกสาวไปเปิดหูเปิดตาครั้งแรกนอกประเทศโดยนาตาลีเปิดเผยว่าหนูเก็บกระเป๋ารอตั้งแต่อายุเดือนกว่าวันนี้หนูได้บินแล้วค่ะหนูจะหนีเที่ยวแล้วนะคะหนูจะไปไหนลองทายกันดูไหมคะขณะที่พ่อฟลุ๊คได้เผยภาพอุ้มลูกสาวบนเครื่องบินพร้อมระบุกำลังออกเดินทางจากกรุงเทพซึ่งคาดว่าทริปแรกในรอบปี3คนพ่อแม่ลูกบินไปเที่ยวไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ